เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล เอ็งอย่ากินบา ขาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาชนตุลาการ เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล เป็นผู้ชี้ชะตา ชี้ชีวิตคนเรามันชนชั้นปัญญาชนตุลาการ เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล นี่คือคำกล่าวให้ท่านดำรงตนเรามันชนชั้นปัญญาชนตุลาการ
เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญา ตุลาการ ทักทายสบายดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง Facebook และก็ YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมทนายแดงครับมาชวนคุยชวนคิด เช้าสายแล้วแหละนะของวันพุธที่21พฤษภาคม 2568 นะครับ จั่วหัววันนี้นี่พูดถึงผู้พิพากษา คงจะได้ยินข่าว เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ คณะกรรมการตุลาการกต.นะเขาเรียก ก็ได้มีมติ ให้ออก1ผู้พิพากษา1คน แล้วก็รู้สึกว่าจะไล่ออกอีกนะ อีก2คน ก็กรณีการปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจ โดยมิชอบ นะซึ่ง ผมก็ มั่นใจการใช้ ดุลพินิจหรือว่าการพิจารณา พฤติกรรมการทำหน้าที่การใช้อำนาจของผู้พิพากษาเนี่ย ของศาลฎีกา หรือของกต.เนี่ยนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะ พูดง่ายๆถ้ามีพฤติกรรมเบี่ยงเบน หนักไปในทางใช้อำนาจโดยมิชอบ นะทางตุลาการเนี่ยเขาไม่เอากันไว้ ผมยังเชื่อมั่นในการพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจั่วหัว ว่าจะพูดตั้งนานแล้วแหละนะ จั่วหัวบอกว่ากรณีข่าวคราวเรื่อง นะให้ออกหรือว่าไล่ออก3ผู้พิพากษาเนี่ย ที่กต.มีมติเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย แล้วเรื่องพฤติกรรม ใช้คำว่าแย่ๆเนาะของผู้พิพากษาอาวุโส ศาลเยาวชนและครอบครัวขอนแก่นเนี่ย ว่าไงไปถึงไหนแล้วท่านหัวหน้า ก็ผมถาม สะท้อนไปยังท่านหัวหน้า นะครับที่ ถามไปอย่างนี้ก็เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับ ตัวผมเอง นะทำหน้าที่ในฐานะทนาย วันนั้นรู้สึกจะเดือนมิถุนายน มันจะครบ1 ปีแล้ว นะก็ทำหน้าที่ตามปกติครับ แต่ว่ามีผู้พิพากษาอาวุโส1 คน ขึ้นไปพิจารณาคดีครอบครัวเนาะ ที่ทำ ก็เรื่องราวก็ไม่น่าจะมีอะไรถ้าทุกคน ทำตามหน้าที่ ผู้พิพากษา ก็ฟังพยานดูพยาน นะแล้วก็บันทึก การเบิกความของพยานไป ทนาย ก็ทำหน้าที่ของทนาย นำพยานเข้าสืบ ซักถามพยาน ให้มันเข้าข้อกฎหมาย ให้มันสอดคล้องกับคำฟ้องของตัวเอง โดยเฉพาะคดีที่ ไม่มีฝ่ายจำเลยหรือว่าผู้คัดค้านโต้แย้ง ก็พิจารณาฝ่ายเดียว ก็ยิ่งไม่น่าจะยุ่งยากครับ นะแต่ว่าปัญหามันก็เกิดขึ้นในคดีดังกล่าว นะหลังจากที่ผมก็ทำหน้าที่ สอบซักพยานไป มีคลิปมีภาพทาง Facebook ที่เราจะสนับสนุนว่า นะพฤติกรรมของจำเลยไม่น่าจะเหมาะสม ไม่น่าจะถูกต้อง เราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็ถามแค่นั้น ก็จบ แต่ผู้พิพากษาอาวุโสคดีดังกล่าว นะ ก็น่าจะจบครับก็บันทึกไป นะแล้วสุดท้ายก็ใช้ดุลพินิจในการตัดสิน ว่าจะตัดสินให้เราแพ้หรือให้เราชนะก็ว่ากันไป ถ้าเราไม่พอใจในคำตัดสินเราก็อุทธรณ์ฎีกาอันนี้ก็เป็นขั้นตอนตามปกติ นะ แต่ปรากฏว่าพอซักถามเสร็จ โดยสรุปกันแล้วกันผู้พิพากษาอาวุโสคนนั้น ก็ใช้วาจาก็ค่อนข้างที่จะดังอะนะ เสียงดังก็ก้าวๆหน่อยนะว่างั้นเถอะนะตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่เนื้อหาที่ แสดงออกมาเนี่ยครับคำพูดเนื้อหาที่แสดงออกมาเนี่ยมัน ไม่น่าที่จะออกจากปากผู้พิพากษาระดับผู้พิพากษาอาวุโสเนี่ยคือผู้พิพากษาที่ เกษียณแล้วนะแต่ว่าขอที่จะทำหน้าที่ เรามีระเบียบมีกฎหมายพิเศษที่จะให้อยู่ต่อนู่นจนถึงเท่าไหร่70แล้วมั้ง65 70นะถ้าคิดว่ายังมีแรงยังมีมันสมองสุขภาพกายสุขภาพจิตยังดี ก็อยู่ต่อไปแล้วไม่เป็นไร นะ แต่ท่านแสดงคำพูดเนี่ยนะกล่าวเสียงดังเนี่ยผมยังไม่ติดใจนะแต่คำพูด โดยสรุปแล้วก็คือพูดกับลูกความของผมซึ่งกำลังก็ยังอยู่ในคอกพยานอยู่ เอ้า ก็ถามประมาณว่า แล้วเขารู้เรื่องหรือเปล่า ในเรื่องภาพเรื่องคลิปเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยทางอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายจำเลยเนี่ยเขารู้เรื่องไหม นะ ว่า ทางฝ่ายผู้ชายผู้หญิงมีผัวมีเมียอะไรทำนองนี้นะครับ นะตอบมาให้ชัดดิ ทนายก็ไม่ได้เรื่องถามไปเขาก็ถามเสร็จเขาก็ปัดก้นหนี ก็คือ พูดพาดพิงถึงผมนั่นแหละ <laughs> นะ ถามไม่ได้เรื่อง ถามเสร็จก็ปัดก้นหนี โอ้คนเต็มในห้องพิจารณานะในตอนนั้นเอ๊ะผมมานั่งคิด ว่าการพูดอย่างนี้เนื้อหาคำพูดอย่างนี้นะ มันไม่น่าจะเหมาะสมนะ อาจจะบอกว่าเป็นการให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติก็แล้วแต่ แต่ผมมั่นใจบอกว่าผมก็ถามครบ ถ้วนตาม คำฟ้องแล้วมีภาพมีคลิป จากโซเชียลที่จะแสดง สนับสนุนคำฟ้องของผม มันก็น่าจะหมดอยู่แค่นั้นนะครับ นะ แต่พฤติกรรมคำพูดของผู้พิพากษาดังกล่าวโดยเฉพาะที่บอกว่า ทนายเขาก็ ถามก็ไม่ได้เรื่อง ถามแล้วก็ปัดก้นหนีก็ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรทนาย ถาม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 ไป ถามเสร็จเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรจะแพ้ชนะก็แล้วแต่ ลูกความ มันเข้าใจได้อย่างนั้นนะครับนะ ถ้าผมจะตอบโต้อยู่ในบัลลังก์เนี่ยมันก็ควร เดี๋ยวมันจะเรื่องยาวเพราะถ้าตอบโต้มาก็หนักเลย นะจริงๆมันมีหลายคำพูดมากกว่านั้นอีกอันนี้หยิบเฉพาะที่เป็น ไฮไลท์ <laughs> นะ หยิบเฉพาะที่เป็นไฮไลท์มาพิจารณา ก็หลังจากเสร็จการพิจารณาในวันดังกล่าวในเดือนมิถุนายนนะ ปี67นะครับ ผมก็มานั่งคิดนะปกติว่าการที่ไม่ให้เกียรติกัน แล้วก็ใช้วาจาค่อนข้างที่จะก้าวล่วง นะก้าวล่วง ที่ไม่เหมาะสมนะครับนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่สามารถที่จะทำได้มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็แนะนำตักเตือนกันไปตามมารยาทจะว่าไปนะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะในธรรมเนียมปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสเนี่ย นะยิ่งก็ต้อง โอ้โหมี ประสบการณ์ในชีวิตการเป็นผู้พิพากษาการให้เกียรติกันนั่นแหละ นะครับ และผมก็ยืนยันบอกว่าผมก็ถาม ครบถ้วนองค์ประกอบทุกอย่างและมีเอกสารหลักฐานประกอบกันเรียบร้อย นะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ท่าน ทำไมถึงใช้วาจาอย่างนั้น ทั้งที่ผมไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันทั้งสิ้นแหละครับ นะ พอสืบเสร็จผมก็ ตัดสินใจแหละครับนั่งเขียนเลย ร้องนั่นแหละร้องเรียน ทำหนังสือ นะเขียนข้อเท็จจริงให้ฟังว่านะมาคดีนี้วันนี้สืบพยานเสร็จในระหว่างสืบพยาน ทางฝ่ายผู้พิพากษาอาวุโส คนนั้นน่ะนะ ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวขอนแก่นเนี่ย ก็ใช้วาจาอย่างนี้อย่างนี้ที่ผมว่าเนี่ยนะครับนะ เป็นการ ใช้คำพูดที่ ดูถูกดูหมิ่น การทำหน้าที่ของทนายความ นะก้าวล่วง เกินอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่จะทำได้ ผมก็ร้องไปยื่นต่อผู้พิพากษาหัวหน้าศาล เยาวชนครับร่างด้วยมือตอนนั้นเลยครับ สืบเสร็จประมาณ 10:30 11:00 ผมก็ยื่นเลย นะหลังจากยื่นเสร็จ น่าจะเดือนกว่าๆต่อมามั้ง หัวหน้าศาลซึ่งเป็นท่าน สุภาพสตรีนะท่านก็ ผมว่าท่าน ยังมีวุฒิภาวะที่ดีกว่าผู้พิพากษาอาวุโสคนนั้นอีกนะก็นับถือท่านนะครับแต่เราก็ทำหน้าที่ของเราเราก็รักษาผลประโยชน์ของเราเนาะ ก็เรียกอธิบดี ผู้พิพากษาภาค 4แล้วก็เลขามานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงผมก็ยืนยัน นะถ้าผู้พิพากษาอาวุโสเข้ามา พูดคุยกันในวันนั้นเนี่ยมีอธิบดีด้วยภาค 4ด้วยมีหัวหน้าศาล มีเลขาธิบดี 3-4 คน ผมก็บอกว่าเชิญ ช่วยเชิญท่านผู้พิพากษาอาวุโสมาหน่อยมาทำความเข้าใจมาปรับความเข้าใจกันหน่อย ผมไม่ได้เอาเป็นเอาตายอะไร แต่ก็ไม่มา ไม่มาแล้วก็ท่านหน้าศาลก็เลยถามบอกจะเอายังไงท่านทนายผมก็บอกผมยืนยันตามคำร้อง นะให้ท่านพิจารณาเอากันแล้วกันผมก็ร้องไปตามนั้นเขียนได้ชัดนะ เพราะเหตุการณ์ข้อเท็จจริงนั้นก็ไม่ได้แต่งขึ้นมาแต่อย่างใดมันเป็นข้อเท็จจริงที่สดๆเลย ผมก็ยื่นไปตามนั้นนะครับเพราะเราให้โอกาสและที่จะให้ผู้พิพากษาอาวุโสมา นั่งพูดคุยกัน ทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันผมคิดว่า ในสังคมของ แวดวงของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ไม่เฉพาะแต่ผู้พิพากษาอัยการนะกับทนายความเนี่ยเราจะต้อง ทำหน้าที่ อยู่ด้วยกันนะครับนะศาลก็อยู่บนบัลลังก์ นะทนายก็ทำหน้าที่ อยู่ด้านล่าง แต่ทุกคนก็มีเจตนามุ่งไปที่เดียวกันก็คือ ทำความถูกต้องทำข้อเท็จจริงให้ปรากฏซึ่งนำไปสู่ความยุติธรรมนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือหลักการ ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่า มันมีการกระทบกระทั่งกันแล้วก็ก้าวล่วงมา พาดพิงมาถึง เข้าไปมันนอกเหนืออำนาจอะคำพูดอย่างนั้นมันฟังดูไม่ค่อยดีมันแย่ แต่เมื่อไม่มาก็ไม่รู้จะไงผมก็ยืนยันให้ ดำเนินการไป นะ แต่นับตั้งแต่ ที่ร้องไป รวมทั้งวันที่นัดเจออธิบดีแล้วก็หัวหน้าศาล จนมาถึงวันนี้ไม่มีความคืบหน้าเลย ก็เลยเห็นข่าว นะกรณีให้ออกไล่ออก3ผู้พิพากษาเมื่อวัน2วันที่ผ่านมา ก็ลองหยิบเรื่องตัวเองขึ้นมาบ้างนะ เพื่อจะสะท้อนไปถึง หัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวขอนแก่นไม่รู้ท่านยังอยู่หรือเปล่า นะปกติกับผู้พิพากษาผม ไม่ค่อยจะไปสนิทชิดเชื้อเท่าไหร่แต่ ก็ให้เกียรติกันตลอดครับ นะให้เกียรติตลอดครับ นะให้เกียรติในฐานะที่ เป็น ผู้แทนพระองค์เลยพิพากษาอะไรออกมาก็ในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ นะ ลงจากบัลลังก์มาแล้วหลายคนก็เป็นเพื่อนกัน อันนั้นก็อีกสถานะหนึ่งแต่ถ้าทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์เราให้เกียรติครับ นะตรงนี้ผมจะยึดมั่นยึดถือตลอด ผมคนหนึ่งแหละนะที่ อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้พิพากษา นะฮะจะรับเอกสารยื่นเอกสารขึ้นบนบัลลังก์ทีไรก็ ต้องไหว้ครับ นะจะอาวุโสขนาดนี้ก็ ผมก็ทำตั้งแต่เป็นทนายความมาใหม่ๆเพราะให้เกียรติกันนั่นแหละนะครับนะให้เกียรติกัน สร้างบรรยากาศที่ดี อันนี้สำคัญนะฮะฝากไปถึงเพื่อนๆน้องๆทนายความ นะการสร้างบรรยากาศที่ดี บ่อยครั้งเราอาจจะไม่ค่อยพอใจในพฤติกรรมของผู้พิพากษาหรือคำพูดของผู้พิพากษา ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเกินไป ก็ใช้คำว่าอดทน กลัวที่จะเสียบรรยากาศ นะแต่ก็เห็นทนายความ บางท่านเหมือนกันโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆน้องๆเนี่ยครับ แม่โดนผู้พิพากษา ใช้วาจาและท่าทีที่ไม่เหมาะสมเลยแย่ๆมากๆเลยเนี่ย เขาก็ทนนะเขาก็ไม่กล้า ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะฮะแต่ว่า บางที เราก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีเหมือนกัน นะ ถ้าเป็นเรื่อง ในเนื้อหาสาระ อย่างเช่นเรายื่นคำร้องขอเลื่อนคดี ยื่นขออนุญาตนั่นนี่ศาลยกคำร้องศาลไม่อนุญาต ไม่ได้ว่าเลยครับ นะ ก็เป็นการทำหน้าที่เป็นการใช้ดุลพินิจตามปกติ ก็ไม่เป็นไร นะเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะอุทธรณ์ฎีกา อุทธรณ์คำสั่งต่างๆพวกนี้ได้มันมีขั้นตอนของกฎหมาย นั่นเป็นการทำหน้าที่ตามปกติแต่เมื่อใดที่มันออกนอกกรอบมีพฤติกรรมโดยเฉพาะคำพูดคำจาเนี่ย นะ ที่มันแสดงถึง ความกลางการใช้อำนาจที่เกินเลยขอบเขต จนเกินไป จนมาก้าวล่วงถึง เกียรติและศักดิ์ศรี นะ ตรงนี้ผม ไม่ค่อยจะยอมเพราะว่าในชีวิตตัวเองนี่ก็ฟ้องทั้งผู้พิพากษา นะร้องมาแล้วคือถ้าไม่เต็มที่จริงๆผมบอกรุ่นน้องๆนะ ถ้ามั่นใจว่า อาจจะเล่นผู้พิพากษาเนี่ย หนึ่งข้อเท็จจริงต้องชัดเจนต้องมีพฤติกรรมที่แย่จริงๆนะ อะไรที่บางที ไม่น่าจะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ พอรับได้ก็อ่ะไม่เป็นไรก็หยวนๆกันไปไม่เป็นไร นะบางทีก็ ท่านก็มีคดีเยอะ อาจจะเครียดอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าเกิดบ่อยจนเกินไปมันมักจะเป็นนะแต่ละศาลเนี่ยมันจะมีผู้พิพากษาบางคนเนี่ย จะมีนิสัยหรือว่าสันดานเนี่ย คือจะกลางกับจะใช้อำนาจบาตรใหญ่เนี่ย นะอยู่เป็นประจำมันมักจะมี นะมันมักจะมี จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ แต่พอ แม้แต่เจ้าหน้าที่ศาลหรือทนายความ เขาว่างเขามานั่งคุยกันเขาก็สุมหัว กนินทากาเลผู้พิพากษาคนนั้นคนนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้ซึ่งปกติผมก็ไม่ชอบนินทาแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ดำเนินการตามขั้นตามตอนครับนะ รักษาสิทธิ์ของตัวเองก็ร้องเหมือนกรณีของผู้พิพากษาอาวุโส ผู้ชายนะ ชื่ออะไรลงท้ายพงศักดิ์หรือศักดิ์อะไรเนี่ย นะจนจะจำไม่ได้แล้วนะแต่ผมทำเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษร ร้องไปเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนนะ667มันเรื่องเงียบนะไม่ดำเนินการต่อเพราะ อาจจะเป็นไปได้ไหม ว่าเขาลงโทษลงภัยกันแล้ว แต่ผมก็ไม่ทราบเลยครับไม่ได้รับการแจ้งเลยเพราะปกตินั้น ที่เคย ร้องไม่โดยตรงหรือว่า ทนายพรรคพวกกันร้องไปเนี่ย จะร้องไปยังไงแล้วความคืบหน้าจะเป็นยังไงการพิจารณาเป็นยังไงเนี่ย จะมีหนังสือครับ ของศาลเนี่ยตอบกลับมานะว่าเรื่องของท่านนั้นตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ หรือนัดแนะ เอาพยานหลักฐานไป ยืนยันในข้ออ้างสนับสนุนข้ออ้างที่ร้องเรียนไป นะแม้แต่กรณีที่จะเรียกผมหรือเรียกพยาน ที่อยู่ในห้องพิจารณาวันนั้นมีทั้งทนายมีทั้งชาวบ้านนะครับอยู่เขาก็พร้อมที่จะมายืนยันให้ ว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่ผู้พิพากษาอาวุโสที่ใช้อำนาจและคำพูดที่ไม่เหมาะสมตรงนั้นเนี่ย ก็หลายๆคนฟังอยู่ในนั้นนะครับแม้แต่เพื่อนทนายซึ่งผมไม่รู้จักวันนั้นมีทนายต่างจังหวัดมาเขาก็บอกโอ้อย่างนี้นี่ พี่ทนายถ้าจะให้ผมเป็นพยานก็บอกเลยนะ ก็โดยสรุปแล้วก็คือ อ้าวก็ กระแสข่าวเอาผู้พิพากษา3คนออก ของกต.เมื่อวัน2วันก็ผมก็เลยถือโอกาส ประเด็นเรื่องนี้มาสอบถามท่านหัวหน้าศาล เยาวชนและครอบครัวนะครับ คนใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนี่ยเพราะศาลเยาวชนผมไม่ได้ขึ้นไม่ค่อยได้ขึ้น นะ คนใหม่หรือคนเก่าก็แล้วแต่นะ เรื่องของผมนาย kumpong pumpukheiw อะ ที่ร้องเรียนไปเมื่อ นั่นแหละมิถุนายนนั่นแหละ ปี67นะ มันไปปีหนึ่งแล้วเรื่องยังไม่ทราบว่าไปถึงไหนเลย คือถ้าจะสอบถ้าจะสืบกันต่อถ้าจะไต่สวนสอบสวน ก็ต้องนัดแนะผมมาเพื่อที่จะไปให้ปากคำในรายละเอียดนะฮะ การที่จะพิจารณาเรื่องร้องเรียนเนี่ยคงไม่ใช่ดูแค่ กระดาษแผ่นเดียวเป็นกระดาษที่ผมเขียนด้วยแผ่นเดียวอะนะ ก็คงจะต้องสอบพยานเพิ่มเติมอะครับใช่ไหมฮะถ้าจะทำกันจริงจังยกเว้นแต่จะซูเอียกันนะก็เลยถือโอกาสถาม ผู้พิพากษาท่านหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวตกลงเรื่องไปถึงไหนแล้วเรื่องที่ผมร้องเรียน ตกลงท่านได้ดำเนินการ อย่างไรบ้าง ท่านกล้าไหมที่จะทำหรือไม่กล้าที่จะทำผู้พิพากษาอาวุโส ถ้าไม่กล้า ไม่มีความสามารถที่จะทำ ก็บอกมาครับยกหูมาก็ได้ หรือทำเป็นหนังสือมาก็ได้ว่า ผมหรือดิฉันไม่กล้า ที่จะไปแตะต้องผู้พิพากษาอาวุโสหรอกเพราะว่าเขาใหญ่มาก ก็บอกไว้ฮะ ผมก็จะได้ไปพึ่งพาอาศัยหน่วยเหนือไม่ว่าจะเป็นประธานศาลฎีกาหรือกต.ให้พิจารณาจริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายนะ แต่ว่าได้ยินข่าวมานานแล้วผู้พิพากษาคนเนี้ยอาวุโสคนเนี้ย ชอบมีพฤติกรรมลักษณะอย่างเนี้ย คือคนเราบางที <laughs> มันเป็นความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งนะโดยเฉพาะผู้พิพากษาเนี่ยเป็นผู้พิพากษานานๆโดยถึงขนาดเป็นผู้พิพากษาอาวุโสเนี่ย มันจะบ้าอำนาจไง ใช่ไหมฮะ